สภาพหัวช่างทำไมฟูจังเลยเนาะ
ก็ช่างไง
<laughs> สภาพช่างนี่สวยไม่ได้เลยเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว Beauty Number One มาอีกแล้ว มาดูสิคะวันนี้บิวตี้มีอะไรมาอวดเพื่อนๆบ้าง วันนี้นะคะที่ร้านของเรา ที่ร้านของเรามีลูกค้าต่อผม สองคนตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ทีนี้ตอนเช้าเราไม่ว่างที่จะไลฟ์แต่รอบบ่ายนี้ เราเพิ่งทำงานเสร็จแล้วก็เราอยากอวดนะคะ ลูกค้าสวยลูกค้าสวยเราก็เลยอยากอวดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันจ้า เดี๋ยวมาดูกัน การถือนี่ให้แม่แป๊บหนึ่งสิลูก นี่จ้า โอ้ย เดี๋ยวก่อนอ่า อันนี้นะคะสำหรับสาวๆที่กำลังมองหาร้านต่อผมสำหรับผมความยาว สามสิบห้า นิ้วนะคะ ของน้องเคสนี้ผมยาว สามสิบห้า นิ้ว บางคนนะคะ มีถามกันเข้ามาเยอะเลย ผมความยาวสุดเท่าไหร่ ของ น้องเคสนี้ต่อผมด้วยนาโนค่ะ เป็นกิฟนาโนลิงสวัสดีค่ะพี่ลุง ของน้องคนนี้เป็นเกสเป็นต่อกิฟนาโน เป็นนาโนลิงนะคะ แล้วก็ใช้ผม มัดครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมลูกค้ากัน
อืม
สวัสดีค่ะน้องเพล
สวัสดีค่ะ
งเป็นไงบ้างวันนี้ ถูกใจไหมคะ
สนใจค่ะผมเป๊ะมาก
ผมเบ๊ะมากความยาว
เนียนกริบ
ความยาว ยี่สิบห้า นิ้ว ปกติแล้วต่อผมบ่อยไหมคะ
ก็ต่อบ่อยค่ะ
อืม แล้วก็ อ่า เคยใช้แบบ hairpiece ด้วย
ใช่ค่ะ
ความแตกต่างของต่อผมกับ hairpiece น่ะ เป็นยังไง
ต่อดีกว่า
ต่อดีกว่า
แนะนำให้มาต่อร้านนี้
อันนี้ ร้านนี้ดีจริงๆ
ถูกใจร้านนี้ถูกใจร้านนี้
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลุกลุกขอลุกขึ้นยืนดูหน่อยเพราะว่านั่งอ่ะ
ได้
มันไม่เห็นความยาว เชิญ เชิญด้านนี้เลยจ้ะ อวด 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 อวดลูกค้าค่ะ ช่วงอวดลูกค้านะคะ
อ้วนนะเนี่ย
<laughs> ฝั่งนี้จ้ะ ความยาว สามสิบห้า นิ้วนะคะ ความยาวจะนี่เลย นี่เลย ยาวถึง อขอบกางเกงเลยค่ะ เคสนี้ใช้ผมมัดครึ่งนะคะ ใช้ผมประมาณมัดครึ่ง ของเราเป็นผมแท้นะคะ ต่อได้ความเนียนความหนาแบบเนียนกิ๊บแบบนี้เลยนะจ๊ะ น้องเพลงลองรวบผมดูสิคะเป็นไงบ้างมี
แป๊บนึงค่ะ แล้วผมก็
โอ้หนาสะใจไหมคะ
เอามา
อ่า ล้างไหมเจ็บไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ นี่
ปกติเลย
ปกติเลยจ้ะ อ่าลองหันหน้ามาไหนไหนไหนลองเอาผมมาข้างหน้าดิ นั่นโอ้ลูกค้าสวยมากเราก็อยากอวดนะคะนี่จากที่ผมสั้นปะบ่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ผมสั้นประมาณปะบ่าเราต่อสามสิบห้านิ้วจะยาวประมาณนี้นะคะเผื่อเพื่อนๆ
เห็นไหม
สนใจความยาวค่ะความยาวจะถึงเอวประมาณนี้ค่ะสำหรับข้างหน้า จ้าสวัสดีค่ะโฟกัสสวัสดีจ้าเย็นชา ใช่แล้วพี่ลุงลูกค้าสวยที่สุดเราก็เลยอยากอวดจ้า ค่ะตอนนี้นะคะผมที่ร้านเราเดี๋ยวพี่ให้ลูกค้าดูผมแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ผมที่ร้านเราก็มีหลายไซส์นะคะตอนนี้เราก็เอาไปทำสีบ้างแล้วแล้วเราก็กำลังสั่งมาเพิ่มนะคะผมที่ร้านก็มีสามสิบนิ้วจะประมาณนี้ค่ะ สามสิบนิ้วยี่สิบห้านิ้ว แล้วก็ข้างล่างจะเป็นยี่สิบนิ้วนะคะ เอามาลูกลูกมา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 ไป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 เลยไปเลยไปเลย จ้า ผมที่ร้านเราก็ ในสต็อกสต็อกเราก็มีเรื่อยๆนะคะแล้วก็ การต่อผมที่ร้านเราก็มีสามแบบแบบกิฟแบบนาโนลิงแล้วก็แบบมัดเอ็นนะคะหวัดดีจ้าละวีวันหวัดดีจ้าผู้หญิงจนๆคนธรรมดาแล้วก็ น้องเอิญ สำหรับ เคสต่อผมนะคะถ้าลูกค้าต่อแล้วก็สามารถนำผมนำผมที่เคยต่อแล้ว สามถึงสี่ ครั้งนะคะเอ้ยถามที่ถามสี่เดือน สามสี่ เดือนเราสามารถที่จะอ่าเอามา อ่าเลื่อนปมเลื่อนปมทำใหม่ได้เลื่อนปมขึ้นใหม่ได้อีก ผมผมหนึ่งครั้งน้องน้องเพลงต่ออยู่เคยต่อได้นานแค่ไหนคะ
ผมนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ เคยเคยต่อผมอยู่ได้นานแค่ไหน
โห หมายถึงต่อได้นานหรือว่า
อ่าอ่าสามสี่เดือนประมาณนี้ไหม
ได้ค่ะ
เนาะ
อยู่ได้นานกว่าปมมันจะเลื่อนอ่ะ
อ่า อ่าอ่าสามสี่เดือนแล้วก็มาเลื่อนปมได้อีกเนาะ
ใช่ ค่ะ
นี่ค่ะว้าวนี่ไงความยาวสวยแบบนี้เลยนะจ๊ะ ความภูมิใจที่อยากนำเสนอนะคะลูกค้าร้านเรามีแต่คนสวยๆจ้ะยังยาวอยู่เมื่อพี่ก็ตัดตัดปั้นปมแบบว่าไม่ได้ตัดทิ้งอะนะ
ผมยาวมากยังยาวอยู่เลยอะ
เวลามัดก็ไม่เห็นปมเนาะ เวลามัดก็ไม่มีเจ็บไม่มีล้างนะคะ สวัสดีค่ะคุณสาวเป็นไงบ้างคุณสาวคิ้วลอกหรือยัง โอเคจ้าสำหรับสาวๆที่อยากจะเข้ามาต่อผมนะคะให้ทักเข้ามา จองคิวแล้วก็นัดคิวไว้นะคะเพราะว่า ต่อผมหัวหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะต่อประมาณมัดมัดครึ่งสองมัดประมาณนี้หัวน้องเพลงเนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะส่งลูกค้ากลับบ้านกันก่อนนะคะสำหรับสาวๆที่ อยากจะ ให้เราดูแลเรื่องอะไรคิ้วตาปากผมยืดผมเล็บขนตาทักเข้ามาจองคิวได้เลยจ้า วันนี้ พอแค่นี้นะคะรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ